สวัสดีครับ อัปเดตตลาดนิดนึงนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ 4 กันยายนนะครับ ถึงวันที่ 8 กันยายนนะครับ แผนการเทรดสำหรับตัว set index นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ตัว set index นะครับ ปิดไปที่ 1561.51 นะครับ ไปทำ high ของ week ที่แล้วนะครับ โซนประมาณสัก 1,579 นะครับ ก็ตรง 1579 ตรงนั้นนะครับ ก็ชนแนวต้านเราคือ 1575 นะครับ แล้วก็เราก็ยังรอลุ้นอยู่คือ 1,600 จุดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้แผนเทรดนะครับ แผนเทรดของเราคือ ถ้าตัวเซตนะครับ ไม่หลุดนะครับ 1,560 นะครับ ก็คือ low ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ 1559.20 นะครับ ไม่หลุดตรงนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ วันจันทร์นี้นะฮะถึงวันอาทิตย์หน้าเลยนะครับ ถึงศุกร์หน้านี้นะครับ ก็จะเด้งครับลุ้นเด้งเลยครับ อาจจะลุ้นแท่งเขียวเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อก็คือโซน 1,600 จุดที่เดิมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าหลุดนะครับ ก็ห้ามหลุดต่ำกว่า 1,550 นะครับ ถ้าหลุด 1,550 นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ล็อกกำไรสำหรับคนที่ทุนต่ำ กว่า 1,500 หรือ 1,500 ต้นๆนะครับ อาจจะต้องล็อกกำไรนะครับเพราะว่าอาจจะลงไปข้างล่างได้นะครับ ก็รอดูนะครับตามแผนแต่สมมติถ้าไทม์ไลน์เราก็คือ ถ้าวันศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้าน่าจะได้เห็นนะครับ ถ้าจริงๆถ้ามองตามอีเวนต์นะครับที่จะเกิดขึ้นอีเวนต์ที่เกิดขึ้นก็คือในส่วนของการเมือง เห็นมีไทม์ไลน์ว่าประมาณสักวันอังคาร นะครับที่ 5 หรือวันพุธที่ 6 นะครับ 5 6 กันยายนครับจะมีการ ขึ้นทูลเกล้านะครับ เรื่องของการรับตำแหน่งของ รัฐบาลเศรษฐานะครับ ขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีไทม์ไลน์คือวันศุกร์เลยก็คือวันที่ 8 นะครับ 8 กันยายนอาจจะมีการแถลงนโยบายนะครับ แล้วก็ถ้าทำได้เร็วไม่ได้ติดขัดอะไรก็คือวันจันทร์ถัดไปก็คือวันที่ 12 กันยายนวันที่ 11 ถึง10วันที่ 12 วันอังคารนะฮะวันอังคารถัดไปก็คือ 12 กันยายนก็สามารถเปิดสภาได้เลยนะครับ ถ้าไทม์ไลน์เป็นแบบนี้นะครับ ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ก็ยังลุ้นว่า week นี้นะครับอาจจะทำให้เซ็ตขึ้นไป 1,600 จุดได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ลุ้นได้เพราะไทม์ไลน์ตรงนี้มันเล่นเล่นกับตรงอีเวนต์ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนหุ้นนะครับรายตัวนะครับยังเป็นหุ้นเดิมๆนะครับ ก็ หุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ กลุ่มนายทุนต่างๆนานาครับ CPALL นะครับ CPALL CPF นะครับแล้วก็ทั่วกลุ่มปตทปตทปตทสผไทยออยล์เล่นธีมน้ำมันได้น้ำมันโลกขึ้นแรงนะครับ แล้วก็ มีธีมในส่วนของแบงค์นะครับ BBL นะครับ SCB นะครับ KTB นะครับ มีสเต็กนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ แล้วก็พวกกลุ่ม Advanced InTouch พวกนี้ครับ ก็ยังเล่นได้นะครับ ถ้าย่อมานะครับ มีแต่ตัวระยะสั้นนะครับ ก็มีตัวที่มีสัญญาณมาคือพวกโลจิสติกก็คือตัว Sonic TTA VGI นะครับ ที่เข้ามานะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่งบคาดการณ์ว่างบน่าจะดีเห็นตามในข่าวว่าเหมือนผลิตไม่ทันก็คือตัวอีชินะครับราคาย่อลงมาค่อนข้างลึกนะฮะและคาดว่างบไตรมาสที่จะออกมาน่าจะดีนะครับสำหรับอีชิ นะครับแล้วก็ ถ้าธีมในส่วนของเดือนกันยายนมีเรื่องของ iPhone ที่จะออกด้วยก็เป็นหุ้น3ตัวที่เกี่ยวกับ iPhone ก็เป็น Com7 นะครับ SPVI Copper Y นะครับ SPVI แล้วก็ CPW นะ Copper Y นะครับอันนี้คือธีมตัวเดิมๆนะครับก่อนหน้านี้เราย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับว่ามีหุ้นตัวไหนที่เราแนะนำนะครับ โดยไทม์ไลน์นะครับก็มองว่าน่าจะขึ้นลุ้นได้ประมาณสัก 1,600 จุดนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือตอนนี้นะครับสิ่งที่กังวลนะครับก็คือเรื่องของความต่อเนื่องในไตรมาส2นะครับที่เศรษฐกิจไทยประกาศ ในส่วนของการเติบโตออกมาแค่ 1.8% นะครับก็เรียกว่าตัวเลขการส่งออกของไทยแย่กว่าคาดนะครับก็ทำให้ในส่วนนี้นะครับมองว่าเหตุผลคือเกิดจากการที่มีความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะปัจจัยจากประเทศจีนนั่นเองนะครับมองว่าทั้งปีนะครับอาจจะโตได้แค่ 3% เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของการท่องเที่ยวอาจจะยังไม่กระตุ้นมากนักนะครับในส่วนของปลายปีนี้นะครับแล้วก็นโยบายของรัฐบาลใหม่อาจจะยังไม่มีผลมากนะครับ